แต่ตัวแม่คนสำคัญนี่ไง
อ่ะมาดูกันค่ะ
พี่ปุ้ยนี่ไงพี่ปุ้ย TPN เนี่ยเขาบอกว่าทึ่งสาวงามที่มาสมัครโปรไฟล์ดีทุกคน
อืม
มีหลากหลายอาชีพ
ถูกต้อง
ปุ้ย TPN ทึ่งสาวงามที่มาสมัครโปรไฟล์ดีทุกคนมีหลากหลายอาชีพ
อืม
ยอมรับว่าสวยทุกคน
ใช่
ลุ้นคนที่ได้มงรับหนักใจในการคัดเลือก50คน
อืม
ฟุ้งด้วยนะ
อืม
แฟนคลับเวทีนางสาวไทยมีอยู่ทั่วโลกวันนี้นางสาวไท้ยมีอยู่ทั่วโลกนะจ๊ะ
ใช่แล ว เออ
ไม่หวั่นสถานการณ์โควิดเพราะผ่านจุดที่หนักมาแล้วแต่ก็ไม่ประมาทมีการตรวจ
อืม
ATK ทุกวัน
ใช่
ฝากทุกคนสนับสนุนเวทีนางสาวไทย
อืม
รั่นไม่อยากให้แบ่งแยกเวทีประกวดเนี่ยพี่ปุ้ยบอกแล้วไม่อยากให้แบ่งแยกเวทีประกวด
อืม
เพราะทุกเวทีมีคุณค่าเหมือนกันไปฟังพี่ปุ้ยพูดกันดีกว่า
แต่อาจจะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
ตอนแรกเลยก็ทึ่งนะคะแม่ปุ้ยก็ทึ่งเรื่องของโปรไฟล์แต่ละคนน่าสนใจมากโอ้โหมันมีอาชีพหลากหลายโอ้โหดีมากๆเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าคนสวยเยอะจังเลยคิดไม่ออกเลยเมื่อกี้ยังกระซิบกันบอกว่าเอ้ยจะคัดยังไงเนี่ยจะคัดออกให้เหลือ50ยังไงแฟนคลับต่างชาติดูเยอะมากวันนี้แฟนคลับหลายๆประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะรวมไปถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ไกลๆนะคะก็มี inbox เข้ามาคุยกันว่าเขาอยากจะดูเหมือนกันว่านางสาวไทยในบริบทของ TPN เนี่ยรูปลักษณ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงมันกลับมาแล้วนะคะ คือเราผ่านยุคที่มันสุดๆมาแล้วอะเนาะในช่วง MUT ช่วงนั้นเราล็อกดาวน์กันทั้งประเทศเรามีความยากลำบากมากแล้วเชื้อเดลต้าน่าจะเป็นวายร้ายจอมป่วนมากกว่าโอมิครอนนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะเราก็เห็นว่า มาตรการเดิมๆจะต้องถูกนำกลับมาใช้อีกแล้วนั่นก็คืองบประมาณในการซื้อ ATK ของเราก็ยังคงไม่อั้นนะคะแม่ปุ้ยไม่อยากแยกเวทีอย่างที่บอกว่า ทุกเวทีเนี่ยมีคุณค่ามีความงดงามเหมือนกันทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนเพราะว่ามันไม่มีหรอกที่เวทีประกวดนางงามอ่ะจะจัดประกวดแล้วให้นางงามไม่ดีอ่ะก็ต้องเชิดชูคนดี
อืม
อึ้งนิดนึง
จะไงแม่พูดเสีย
ยังไงคือ แล้วอยากจะถามว่าแล้วเวที MU ยังอยู่หรือเปล่า
น่าจะยังอยู่แต่อาจจะเป็นคนละบริบทกันอาจจะแบบ MU กับนางสาวไทยเขาก็อาจจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนกัน
เหรอ แต่บริษัทเดียวกันเหรอ TPN
อาจจะเป็นบริษัทเดียวกัน
ถ้าใครมีคำตอบที่กระจ่างแจ้งก็ส่งมานิดนึงเดี๋ยวไว้เบื่อแต่ถ้าเราได้ข้อมูลอะไรดีๆเราก็อยากจะมาพูดให้คุณผู้ชมเหมือน
ก็บอกหน่อยเอออยากรู้ จะมาคุยแคะให้
มาอัปเดตให้ฟังเหมือนกันว่าเอ้าตกลง
ใช่อ่ะ
TPN ทำทั้ง
ยังไง
MUT แล้วก็นางสาวไทยแต่นางสาวไทยที่พี่จำได้แม่นตาเลยคือใครรู้ป่ะ
ใช่ไหม ใครแม่
อรอนงค์ปัญญาวงศ์
ใช่หุยสวยที่สุดเป็นแม่ของหนูเอง
นะแล้วก็นุ้ยสุจิรานางสาวไทยแต่สมัย่ก่อนเนี่ยคืออยากจะบอกว่าบริบทคำว่านางสาวไทยเนี่ย
อ่าใช อืม
คือนางเมื่อก่อนประเทศไทยเนี่ยคือมีเวทีนางสาวไทย
อืม
และคนที่ได้นางสาวไทยเนี่ยจะต้องไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส
เอาเหรอหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย่
ใช ซึ่งพอตอนหลังเนี่ยนางสาวไทยอ่ะมันเป็นของสมาคมวชิราวุธ
อ่ะ อ๋อ
มา ซึ่งคือเวทีนางสาวไทยซึ่งอยู่ที่ช่อง7 ซึ่งทำมาโดยตลอดนางสาวไทยทุกสมัยเลยออนอนง
อืม อืม
เอชุติมานายนาคือมิสยูนิเวิร์สอ่ะเพิ่งมาเริ่มในตอนหลังหลังจากที่ทางช่อง7อ่ะไม่ได้ลิขสิทธิ์
No อ
ทางคุณแดงสุรางค์เปรมืปรีไม่ได้ลิขสิทธิ์นางสาวไทย
ม อืม
คุณแดงสุรางค์เปรมปรีแกก็เลยตั้งชื่อใหม่ก็คือหมายถึงว่าไหนๆก็ต้องไปเป็นตัวแทนไปประกวดมิสยูนิเวิร์สที่เมืองนอกแล้วเนี่ย
อืม Universe อยู่แล้ว
ก็เลยเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์แทนและหลังจากนั้นก็เริ่มมีมิสยูนิเวิร์สไงมีปุ๊กลุกเข้ามามี
Miss Universe Thailand อืม น้ำตาลชลิตามีอะไรอย่างงี้เยอะใช
อะไรอย่างเงี้ยมิสยูนิเวิร์ส แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวทีนางสาวไทยคือตัวแทนสาวไทยที่ไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส
่ ใช
เท่านั้นเองแต่ต่อไปก็จะแอบงงๆนิดนึง
่ ก็จะส่งไป Miss Inter ปะใช่ไหม
เออ ไม่รู้ไงคือตอนนี้บริบทเนี้ยที่อย่างที่พี่ปุ้ยบอกอ่ะคือมันทำให้
ไม่แน่ใจ อืม
แฟนนางงามหรือแม่แม่นางงามเนี่ย
อืม
ต้องไปสืบกันมาแล้วต้องไปเช็คกันมาแล้วตกลงนางสาวไทยกับมิสยูนิเวิร์สเนี่ยมันยังไงต่อไปแต่เมื่อก่อนคืออันเดียวกัน
อืม อืม อืม
แต่พอตอนหลังพอเขาแยกปุ๊บนางสาวไทยก็ยังประกวดต่อไป
อ
มิสยูนิเวิร์สืก็เลยเกิดขึ้นมาเมื่อไม่ถึง10
ม
ปีเองมั้ง
อ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ถ้าก็จากคุณแดงก็เปลี่ยนมาเป็นพี่ปุ้ยสับกี่ปีน่าจะมีสัญญา4
ใช่
ปีหรือ5 ปีนะถ้าหนูจำไม่ผิด
เออต้องรอดูกันติดตามไป
อ่ะ